เจ็ดใบ
สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับ
เสียค่าธรรมเนียมของเราเนี่ยคนละ 105 บาทเด้อ
ครูโนลูกอีสานนะครับ ตอนนี้ กำลังสิข้ามแดนนะครับข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศลาวนะครับพี่น้องเบิ่งรถบัสลาว นะครับ ตอนนี้กำลังรอรถตู้อยู่เพราะว่าเหมา1,000เลยนะครับ
ถ่ายเอกสารอีก
ของบริษัท นี่
เจ็ดใบเป็น 35บาท
อันนี้อยู่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับ
นั่น เออเตรียมไปโลด ก็เอาตัวไทยก็เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถไปก่อนมาเอามาหน่อยพี่ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ย้ำมา
ไปฮอดเวียงจันทน์ก็ประมาณ20กว่าโลนะครับก็จะไปพระธาตุหลวงประตูชัยนะครับแล้วก็
ย้ำมาย้ำเป็นผมก็มาอยู่
หลายหม้องอยู่ ครับพี่น้องเบิ่ง ขึ้นคันนี้เลยเปล่าครับ
คันนี้เลย
ไปเลยครับผู้ขับขึ้นแล้ว
นั่งแถวๆต่อๆกันไป เจอกันก็ได้
นี่ เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับพี่น้องแห่งที่หนึ่งอยู่จังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้กำลังสิข้ามไปฮอดลาวแล้วพี่น้องเสียค่าเหยียบแผ่นดิน105 บาทนะครับ เงินไทยนะครับ105 บาทเงินไทย นะครับพี่น้องไปแล้ว
มันเป็นราคา200,000
ตอนนี้ข้ามสะพานมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลาว
เหลือมาแล้วเวียงจันทน์
นี่พี่น้องฝั่งลาวเป็นเวียงจันทน์นะครับ เป็นเมืองหลวงของลาวเลยนะครับพี่น้อง
เห็นตอนนี้คนไทยคุณโซ่
อันนี้ ก็สิได้เห็นประเทศลาว
ขายเครื่องของตกแต่งรถนี่นะ
เป็นจั่งใด เพื่อนบ้าน
ผมไปทัวร์เมืองไทยตลอดตลอด
ประเทศลาวมีสะพานข้ามสะพานไทยลาวนี่หลายแห่งครับ อีกแห่งหนึ่งอยู่ใกล้หม้องโนเรียนอยู่ก็สิเป็นสะหวันนะเขตติดกับจังหวัดมุกดาหาร นี่ฮอดลาวแล้วพี่น้องเบิ่งตัวหนังสือลาว
แต่ว่าปิโตรเทรดนี่นะน้ำมันนั่นคือหลายๆอยู่แต่ว่าลงไวเด้อเป็นน้ำมันเบา
รถก็แล่นเริ่มแล่นคนละทางแล้วเริ่มสิบ่ชินเด้บาด
แล่นลงไว
คนละทาง
ใส่ขึ้นยัง ไอ้ใส่ขึ้นยัง
กำลังสิมาเสียค่าเหยียบแผ่นดินนะครับตอนนี้
เดี๋ยวเอาเงิน35 บาทก่อนเบิ่งถ่ายเอกสารก่อน แล้วจะไปเข้าเตรียมใจเงินเด้อ คนละ5 บาท
ต้องมาขึ้นรถตู้
อ่ะรีบเอาไปเพิ่น เดี๋ยวแบ็คชาร์จนะ
35 บาท
เท่าใดก่อน
คนละ100
105 บาทแม่นบ่
ได้คนละร้อยอร่อย
เอา105
100หรือ105 บาท
อ่ะสามคน105 บาทนั่นละเอาอันนี้ค่าไทยเอกสาร
โอ้ยไทยขายบอกใครก็ได้ มามา
สามคนสามคนเอานี่
เอามา โอ้ยมันอังนะเจ้ามันให้ถึง
ใครจะแล้ว
ถ้าผ่านกันเท่าไหร่ล่ะครับ บ่ต้องได้แลกเงินนะครับพี่น้องเป็นเงินนั่นเลยนี่ตอนนี้นะถ้าเป็น เมืองไทยน่ะก็น่าสิเป็นบขส.นะครับสถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับพี่น้องตรงนี้ เห็นบ่คนก็หลายแรง ข้ามไปเวียงจันทน์นะครับตอนนี้ช่วงหน้าท่องเที่ยวด้วยนะครับบ่ว่าจะเป็นคนไทยคนหยังเบิ่งตำรวจลาวพี่น้องเบิ่งตำรวจลาว สวัสดีครับสบายดีพี่น้องตอนนี้อยู่ที่ร้านบัวหิมะนะครับเป็นร้านยาแพทย์แผนจีนนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปหา
ถ่ายทอดสดดิ
หมอแม่ อืม นี่นะครับเป็นสิเป็นยาแพทย์แผนจีนทั้งเบิดแหละครับพี่น้อง แพทย์แผนจีน ถ้าอยู่ ก็สิอาจจะเป็นแพทย์แผนจีนประยุกต์จั่งซี้นะครับ เบิ่ง บรรยากาศ สุดยอดเลยพี่น้อง มีพนักงานต้อนรับนะครับ
ค่ะ
ไอ้พี่น้องตอนนี้เข้ามาในหอร้านในเครื่องเงินเครื่องอิหยังนะครับของลาว โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเครื่องเงินครับ เข้ามาเบิ่งเครื่องเงินพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไอ้ อันนี้สิเป็นเครื่องไอ้เงินเครื่องทอง โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันเบิ่งพี่น้องเบิ่งราคานะครับเบิ่งราคาอันนี้ 1,650,000 กีบนะครับ1,650,000 กีบโอ้ยตายจนนะครับพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็น อัน เราก็บ่กล้าบอกเนาะ <laughs> นี่ครับ แต่ละเครื่องเครื่องเงินเครื่องทองนะครับสุดยอดเลยพี่น้องอันนี้ล้านกว่าล้านกว่า <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นางกรีด <laughs> เนี่ยล้านกว่า อันนี้950,000นะครับพี่น้อง950,000กีบ <laughs> 950,000กีบ โอ้ยเครื่องเงินเครื่องทองสุดยอดอีหลี
มามามาพากันมาเบิ่งเปล่ายางเบิ่งเปล่าไปทางหน้าลูก
โอ้อันนี้สิเป็นของเก่าแก่เนาะ
มันคำ
อันนี้สิเป็นของเก่าแก่พี่น้อง เครื่องเงินเครื่องทองโอ้สุดยอดเลย อยากซื้อไปอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มักจั่งซี้ดอก <laughs> เนี่ยจั่งซี้ก็งามซื้อไปประดับประดออันนี้ของเก่าพี่น้องของเก่าเพิ่นน่ะตั้งโชว์ซื่อ แต่ว่าอันนี้ขายน่าจะขาย เนาะ เป็นของเก่าแก่ของลาวนะครับ พู้นน่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลยเดะนี่
พู้นน่ะพี่น้อง หลายคักหลายแน่ กว้างอยู่นะครับกว้างกว้าง เป็นเครื่องเงินเครื่องทองร้านขายของเก่าพร้อมแหละพี่น้องเสื้อผ้า ผ้าไหมผ้าหมี่มีเบิดพู้นน่ะ พู้นน่ะครับ หลายแรงแต่อยู่เมืองไทยเราก็หลายอยู่เนาะบ่ซื้อดอกพี่น้อง แต่ว่าเสื้อผ้าก็มีผ้าพันคอก็มี พี่น้องเอ้ย ใครสนใจ
ใส่แขนพระว่าได้
อันนี้อ่านประตูไชนะครับ ต่อไปอ่านบ่ออกพี่น้องผู้ใดอ่านออกบอกโน้ตแหน่เด้อประตูไชอิหยังบุ <laughs> ไปเบิ่งสร้อยพี่น้องเดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่งสร้อย พู้นน่ะอยากได้บ่พี่น้องเอ้ยอยากได้บอกเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พระธาตุหลวงแล้วก็ประตูชัยเนาะพี่น้องแล้วก็ไปอีกอันหนึ่งน้องก็จำบ่ได้ไอ้ ไกด์เพิ่นสิพาไปอยู่นะครับเดี๋ยวตอนนี้อยู่พระธาตุหลวงนะครับจ๊ะเอ๋ลงรถเรียบร้อย
เดี๋ยวค่อยค่อย
นี่พี่น้องพระธาตุหลวงอู้สุดยอดพี่น้องเอ้ยสวยสดงดงาม สมคำล่ำลือนะครับ มาครับมา สิพาไปเบิ่ง
กระเป๋าเลย กระเป๋าอยู่ในรถเอาก็ทางก็พ่อล่ะ
มีเครื่องเงินเครื่องทองขายคือเก่า
มาเด้อเข็มขัด80 บาทเด้อจ้า ใครจะเข้าไปถ่ายรูปก็เข้าไปเด้อ ซอยอันนี้เส้นละ20 บาทจ้า เดี๋ยวออกมาทั้งหมดคือ
ซอยจะเด้อกระเป๋าเข้าไปละ20 บาทเองจ้า
ใช่รับไปแล้ว ลายชุดเลย
ไพ่ค่ะ
รถดีตลับร้อย
เอาไหมคะ
เนี่ย
พี่ไม้
น้องขอไว้สนใจเขารู้
แม่เนี่ย
กิน
กินอย่างเดียว
เด้อกระเป๋าเนี่ยไปได้20 บาท
จ้าจ้า
ไปข้างหน้า
เอาว่าซิมาใหม่เด้อ80 บาท กำไร20 บาทพวกอันร้อย
คู่ก็แบบนั้น
ชุดเด็กจะหาอยู่ วีดูสิคะ
มีคู่แฝดด้วย
ดูเพื่อนหน่อยเร็ว
เนี่ยน้องเอาดิ หอมเลย
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
4-5 เดือน
โอ้อันนี้ปี 4ปี 3ปี 3
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปสวยลูกถ่ายรูปสวย
ถ่ายรูปคู่กันหน่อยค่ะลูก
กอดไว้กอดกอด
ถ่ายรูปคู่กันหน่อยเร็ว
กอดน้อง
ดาด้าแพ้เลยอ่ะ
นะครับพี่น้อง เขามาในของบริเวณ พระธาตุหลวง นะครับโอ้ สวยสดงดงามอีหลีพี่น้องครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มาเบิ่งพระธาตุหลวงนะครับเบิ่งบริเวณรอบๆ นี่นะครับ อยากปล่อยนกอยู่เท่าไหร่
ปล่อยตรงไหนอ่ะ
นี่แหละทั้งหมดแล้ว กำลังใจค่า บัตรนะครับเข้า ไหว้พระธาตุหลวงนะครับตอนนี้ ชื่ออะไรวะ นี่ครับ สองคนครับ
ครับ
คนละเท่าไหร่ครับ
25 บาท
25 บาทครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นตรงแรกเป็นเงินกีบก็ได้นะครับ นี่นะครับ พระธาตุหลวง เดี๋ยวไปไหว้เดี๋ยวเราสิไปไหว้พี่น้อง โอ้สวยงาม สุดยอดพี่น้องเลยพระธาตุหลวง นครหลวงเวียงจันทร์นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาได้นะครับ พระธาตุหลวงของเรานะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับสวยสดงดงามนะครับพระธาตุหลวง พื้นที่รอบๆนี่ เป็นพื้นที่รอบๆนะครับ ที่อยู่ในพระธาตุหลวงนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็สิไปประตูไชแล้วนะครับ เพราะว่าก็ได้เข้าไปข้างในแล้วนะครับ ก็ได้พาเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวสิไปประตูไชต่อแต่ว่า หลังจากที่ไปประตูไชบ่แน่ใจว่าสิไปไสต่ออีกนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับโชเฟอร์รถนะครับ เพราะว่าเราเหมามาเหมาเพิ่นมานะครับก็เดี๋ยวจั่งท่าเบิ่งนะครับเด้อว่าสิไปไสต่อนะครับเพชรนางพลอยครับ
แข่งภาษาอังกฤษกันมา เอาไปมาเบิ่ง เออ เอาสิร้ายยังสิตัวเมือง แต่อายแค่แต่ตอนนี้ยังจืออยู่เด้อเมืองปักเซ่ เมืองวัดเยียงเมืองปากซองเมืองโพนทองเมืองจำปาสักเมืองเมืองคำโมเมืองโขงเมืองปทุมพร เอามาเท่าไหร่ สมบูรณ์นั่นแหละ เมืองสมบูรณ์ เมืองปะโม12 5 10
นี่ครับพี่น้องอันนี้สิเป็น สำนักงาน นายกรัฐมนตรีนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีนี่ครับนายกรัฐมนตรีทำงานอยู่ตรงนี้แหละครับของลาว เห็นบ่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆ ประตูไชนะครับประตูไชนี่รถ เดี๋ยวพาไปเบิ่งประตูไช นี่ครับ ประตูไชนะครับพี่น้อง ฝรั่งเศสได้มาสร้างไว้นะครับอาจจะ ในความหมายของเราอาจจะคือว่า ชัยชนะนะครับเป็นชัยชนะของฝรั่งเศสก็เลยสร้างไว้เป็นอนุสาวรีย์ ประมาณนี้นะครับ นี่เอ้า บ่เห็นซับ นี่ครับพี่น้องประตูไช โอเคเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สำนักงานรัฐนายกรัฐมนตรี ของเวียงจันทร์ นี่ครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็สิไปวัดพระแก้วนะครับแล้วก็สิกลับประเทศไทยอยู่ไสเจ้าตอนนี้อยู่ไสเจ้า
นี่เจ้า ตอนนี้อยู่วัดพระแก้วเจ้า หน้าตาเป็นเจ้าเลย
อันนี้อยู่วัดพระแก้วครับพี่น้อง
หน้าตาเป็นจิ้ว
วัดพระแก้วนี่อีกฝั่งนี้เนี่ยตรงนี้ สิเป็นที่ทำงานของไอ้ประธานประเทศนะครับซึ่งเป็นผู้มีความปกครองสูงสุด
โดยได้ล่ะ
ของไอ้สาธารณรัฐ
เออ เล่าโดย
ประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับพี่น้องวัดพระแก้ว หลังจากนั้นก็ สิกลับประเทศไทยแม่นบ่
เออ
แม่นบ่
กับไทยจ้ะ
แล้วก็สิกลับไทยนะครับพี่น้อง
ประเทศไทยพุ่นเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศเนาะ มันงามบ่พี่น้องนะ บ่มีผู้ใดสามารถติดต่อได้พี่น้องเน็ตอิหยังอัปบ่ได้บ่มีคลื่นเลยนะครับ อันนี้ครับพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางกลับ ไปหนองคายแล้วนะครับ นี่รถบัสโอ้ยพี่น้องเบิ่งรถ
ผู้หอดบ้านแล้ววะ
รถได้บรรยากาศขนาดพี่น้องกำลังกลับนะครับเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศพอดีรถบ่มีอั่น บ่มีผ้าม่านพอดีครับพี่น้องเห็นบ่ จุด อยู่ สตอหัว กำลังไปเรื่อยๆแล้วนะครับเบิ่งได้บรรยากาศขนาด กำลังไปแล้ว เดี๋ยวถ่ายต่อเรื่อยๆเลยนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศระหว่างข้ามไป ฝั่งโขงทางข้ามไปประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเห็นสะพาน ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ พี่น้องในทาง ลงไป จากแดน ข้ามแม่น้ำโขงข้ามไปฝั่งไทยแล้วเด้อบัดนี้เด้อ